ครับก็ ขอสวัสดีครับเพื่อนๆทางช่อง YouTube ทุกคนครับ ทั้งผู้ติดตามและก็ ผู้ที่มาเยี่ยมชมนะวันนี้ก็เช่นเคยครับมาเรียน ภาษาเขมรกับผมอีกนะฮะเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ผมจะพามาแปลภาษาเขมรอีกนะครับ ภาษาเขมรวันนี้นะครับ นี่ครับ ผม ของเรานี่นะครับ ผมแปลว่าเซาะนะครับเซาะ ผมนะ ผมแปลว่าเซาะนะครับ ต่อไปก็ ปากครับ ปากของเรานี่แหละครับ ปากก็เมือดนะครับเมือด เมือดครับ ปากแปลว่าเมือดเมือดแปลว่าปากนะครับ นี่ก็
Okay. Yeah.
ข้างในปากครับ ฟันนะครับ ฟันนี่ก็แปลว่าทะมิงนะครับท่านผู้ชม ทะมิงทะมิงนะครับออกเสียงชัดๆทะมิง ทะมิงแปลว่าฟันนะครับ แล้วก็ข้างล่างมาอีกก็เป็นคางนะครับ คาง คางแปลว่าจังกา
Okay.
นะครับคางของเรานี้แปลว่าจังกานะครับ นี่ก็ คอครับลำคอของเราก็ คอ คอก็แปลว่ากอนะครับกอ ภาษาเขมรนะครับแปลว่ากอจำไว้นะครับพี่น้องครับ ภาษาเขมรแปลว่ากอนะครับ คอแปลว่ากอนะครับ คำต่อมานะครับท่านผู้ชมคำต่อมาก็ ตัวเรานี่แหละครับตัวเราเองเนี่ยครับตัว ภาษาเขมรก็แปลว่าโคลนยึงโคลนยืง ไอตัวเรานะครับภาษาไทยตัวเรา ภาษาเขมรก็โคลนยืงนะครับจำไว้นะครับท่านผู้ชมโคลนยืงตัวเรานะครับ มีอีกเยอะนะครับ เดี๋ยวจะให้ฟังไปวันละนิดวันละนิดนะครับจะแปลให้วันละนิดวันละหน่อย ไม่เยอะนะครับ มี นี่ครับให้เห็นนิดนึง นี่ครับนมครับพี่น้องนมนะครับ นมแปลว่าดอ นมนะครับแปลว่าดอ ไม่ใช่โดครับดอ นม นมภาษาไทยแปลว่าดอนะครับ นี่ครับ นี่ครับนิ้ว นี่ครับเรียกว่า มะเรียมมะเรียม นิ้วมะเรียมถ้าเป็น มะเรียมใดก็นิ้วมือนิ้วมือครับมะเรียมใดนิ้วมือ นี่ครับ ถ้าเป็นนิ้วเท้านิ้วเท้าก็มะเรียมจึง มะเรียมจึงครับนิ้วเท้าก็มะเรียมจึงนะครับ ก็เป็นนี่ครับอีกอย่างหนึ่งครับ เล็บของเรานี่ครับ กระเจาะนะครับเล็บแปลว่ากระเจาะนะครับ ท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับ ชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมมาแบบสั้นๆง่ายๆได้ใจความนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะที่แวะมาเยี่ยมชม ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ